ไลน์มา
มีไลน์ด้วยเหรอ
หนูปวดฟันมากเลย สวัสดีค่ะแล้วแต่ตามใจสวัสดีค่ะสป
รสกะเพราแซ่บแห้ง
เดิน อะไร
นี่ถามหน่อยวันนี้ก็วันเรียนแต่งหน้าเต็มไปไหนเนี่ย
<coughs>
วันนี้วันอะไรวันศุกร์ วันศุกร์เรียนเสร็จก็ไปเที่ยวสิจ๊ะเพื่อน
โอ๊ยอันนี้ได้ข่าวเดี๋ยวนี้หนุ่มเยอะละจ้ะ
นี่สามีพูดจริงเลยนะเนี่ยถ้าจะถามว่าเอ้า
อ่ะพี่ต้อมไม่คุยกับมา
แก หนุ่มเยอะไหมฉันกลับไปแกยังไงท้องนะ
ก็ยังบอกอยู่ว่าทำไมแจ้งเตือนต้อง
ทำไมอ่ะ
เยอะมาก
ติดตาม
โอ้ยไม่หอมตัวด้วย
<laughs> เออทำไมไม่แจ้งเตือน
อ้าวก็พูดความจริงนี่
แล้วหนุ่มเยอะขนาดเนี้ยแกบอกเคล็ดลับฉันได้ปะวะ
ถ้าจะบอกว่าฉันสวยก็พูดเวอร์ไปเนาะ
เออจริงเนาะเวลาเราไม่
เอางี้กันถ้าผู้ชายเนี่ยเขาชอบอะไร
เราไม่ได้ติดตามมันก็แจ้งเตือนคนอื่นอ่ะหนูไม่ได้ติดตามใครเลย
เราเนี่ยต้องชอบเหมือนเขา ประหนึ่งว่าแบบไลฟ์สไตล์เดียวกันเนี้ยแก้
โอ
เราชอบเขาชอบไปด้วยกันทุกอย่างเขาชอบเล่นเกมเราก็ต้องชอบเล่นเกมด้วย
สงสัยเป็นเพ่อหนู เล่นเล่นหยุดหยุดละมั้ง
โอ้ยจริงเหรอมันดูง่ายจังเลยวะ
เดี๋ยวก็เล่นเดี๋ยวก็ไม่เล่น <laughs> โอ้ย
มันทำง่ายด้วย
ได้เดี๋ยวเก็บไว้ใช้บ้าง
เทคนิคง่ายๆไม่สอนใครได้ก็ไม่รักอ่ะ
เอ้ ยนี่ หนูง่วงอีกแล้ว
โยมา
ดูนะ
เฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ
น้องไงอยู่น่ารักมากเลยอยู่น่ารักมากเลย น่ารักมากเลยอะค่ะชื่ออะไรคะเนี่ย
อ๋อชื่อฮีโร่ครับ
ฮีโร่ก็ชื่อหมาแล้วชื่อคนอุ้มล่ะคะ
เข้าไปดูสองนาทีไม่ได้ติดตามก็แจ้งเตือน
ชื่อโอบครับ
ออกแปลว่าปอบ
เพื่อ <laughs> โอ้ย
ชอบหมาเหมือนกันนะฮะ
ชอบหมา